บทที่สามสิบเอ็ด เหนือความคาดหมาย พี่ไห่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เศร้าฉีไห่ส่ายหน้า ไม่เป็นไร พวกเสี่ยวตงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม หลังเศร้าฉีไรรักษาตัวหลายเดือนในที่สุดร่างกายก็ดีขึ้นมากสามารถลุกจากเตียงได้แล้ว เจียงเฟิงชายผมเกรียนที่ติดตามเขามาตลอดได้รักษาตัวจนหายดีแล้ว ดังนั้นเขาจึงกลับไปที่บ้านเกิดแทนเศร้าฉีไห่สอบถามความเป็นอยู่ของเด็กๆสกุลเศร้า ตอนที่ผมไปสอบถามยังดีอยู่พี่สะใภ้อยู่บ้านดูแลพวกเขา แต่ดูเหมือนลูกสาวของพี่ถูกคุณป้ายกให้คนไปหนหนึ่งยังคงเป็นพี่สะใภ้พากลับบ้านมา เศร้าฉีไห่หน้าเข้ม ยกเสียวไปให้คนอื่น ถึงทางบ้านจะได้รับข่าวว่าเขาเสียชีวิตแต่เวลาผ่านไปไม่นานเอง ทำไมถึงได้ยกเสียวเป่ยให้คนอื่นแล้วบ้านสกุลเศร้าใช่ว่าจะเลี้ยงเด็กสักคนไม่ไหว ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นลำพังเงินที่เขาส่งกลับบ้านติดต่อกันมาตลอดหลายปีนี้ขอเพียงใช้จ่ายดีๆก็เพียงพอเลี้ยงเด็กๆจนโตได้แล้ว ทำไมถึงได้ เศร้าฉีไห่รู้ว่าเจ้าหลานไม่ได้ดีอย่างที่เขาเคยจินตนาการไว้แต่ก็ไม่นึกว่า เจ้าหลานจะถึงกับยกเสียวเป่ยให้คนอื่น แน่นอนว่าเขาก็นึกไม่ถึงว่ามู่จิงเจ๋อเป็นคนพาตัวเธอกลับมาแล้วตอนนี้เธอก็ยังอยู่ดูแลเด็กๆนายบอกว่ามู่จิงเจ๋ออยู่ดูแลเด็กๆที่บ้านยังไม่กลับไปบ้านพ่อแม่ ครับผมจำที่พี่กำชับไว้ว่าไม่ให้ไปถามถึงที่หมู่บ้านต้าตง แต่ผมหาคนจากหมู่บ้านที่มาตลาด ถามเลียบเลียบเทียบเคียงเคียงเอา เจียงเฟิงพยักหน้ายืนยัน เศร้าฉีไห่มีสีหน้าซับซ้อนเรื่องราวทั้งหมดเหนือความคาดหมายเกินไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาหลังจากเกือบตายไปแล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เจ้าหลานที่เขาหวังว่าเธอจะเลี้ยงเด็กๆจนโตไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น กลับยกเสียวเป่ยให้คนอื่น มู่จิงเจ๋อที่แต่งเข้ามาอย่างผิดฝาผิดตัวซึ่งเขาไม่เคยคาดหวังกลับไม่กลับบ้านพ่อแม่ยังอยู่ดูแลเด็กๆต่อไปแล้วยังไปพาตัวเสียวเป่ยกลับมา เขานึกว่าเธอกลับบ้านพ่อแม่ไปนานแล้วด้วยซ้ำ เธอสามารถกลับบ้านก็ได้แม้พวกเขาแต่งงานกันแล้วแต่อันที่จริงยังไม่นับว่าเป็นสามีภรรยากัน ความทรงจำที่เขามีเธอมากช่างเลือนรางสุดๆจำได้เพียงผมฟูฟูคิ้วหนาเตอะปากสีแดงสดหน้าตาโดยรวมเป็นยังไง เขายังจำไม่ได้เลย เศร้าฉีไห่รั้งสติกลับมาก่อนจะเห็นเจียงเฟิงทำท่าอึกอักเหมือนอยากพูดบางอย่างแต่ก็ไม่กล้าพูด มีเรื่องอะไร นายพูดมาตามตรง ฉันรับได้ที่จริงผมยังได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือหลอก เขาบอกว่าสกุลเศร้าแยกบ้านกันแล้วน้องชายกับลูกๆพี่แยกตัวออกมา คุณป้าอยู่กับพี่ใหญ่ เศร้าฉีไห่รู้สึกว่านี่แปลกประหลาดเกินไป จะเป็นไปได้ยังไงพวกเด็กๆเนี่ยนะ แยกบ้าน ก่อนหน้านี้พี่ใหญ่เคยบอกเขาว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันตัดยังไงก็ไม่ขาด เด็กๆก็เป็นเหมือนลูกแท้ๆของพี่ใหญ่ต่อให้เขารู้ว่าคำพูดพวกนั้นไหนเลยจริงสักกี่ส่วน แต่ก็คงไม่ถึงขั้นกับให้เด็กๆแยกบ้านออกมาหรอก ให้พวกเด็กๆแยกตัวออกมาแล้วพวกเขาจะอยู่กันยังไง เจียงเฟิงลูบจมูก ผมยังได้ยินมาอีกเรื่อง เขาพูดถึงตรงนี้ก็เผยสีหน้าประดักประเดิดอยู่บ้าง พี่ไห่ผมรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของพวกเราไม่เหมาะให้ครอบครัวรู้ข่าวของเรา เพราะจะเป็นอันตรายกับพวกเขาแต่ก็สามารถลอบส่งข่าวออกไปทีละนิดได้ ตราบเท่าที่คนรับข่าวเชื่อถือได้นั่นก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอครับ เศร้าฉีไห่ขมวดคิ้ว ไม่ได้พวกเขารู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี รอให้ทุกอย่างเรียบร้อยฉันค่อยกลับไปถึงตอนนั้นพวกเขาก็จะรู้เอง เจียงเฟิงกระอักกระอ่วน บอกพี่สะใภ้ก็ไม่ได้เหรอ ไม่งั้นพี่ก็แอบบอกพี่สะใภ้สักหน่อย เศร้าฉีไห่ปลายตามองเขาอย่างแปลกใจ เธอรู้เรื่องย่อมไม่เป็นผลดี ที่จริงแล้วเขาไม่ไว้วางใจจากข่าวที่ได้รับดูเหมือนมู่จิงเจ๋อกับคนที่อยู่ในความทรงจำของเขาแตกต่างกันเกินไป ทว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเขายังคงไม่เชื่อใจเธอ ถ้าเป็นมู่เสวี่ยเขาคงจะเชื่อเธอเมื่อคิดถึงมู่เสวี่ยดวงตาเศร้าฉีไห่มืดครึ้มลง ถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีวาสนาคู่กัน ตอนนี้คิดถึงไปก็ไร้ความหมาย เศร้าฉีไห่จิตใจหดหู่ลงเจียงเฟิงกังวลแทนเขา พี่ไห่สามีภรรยาคือคนคนเดียวกันให้เธอรู้เรื่องก็ดีนะครับ วันนี้นายเป็นอะไรไป ทำไมทำตัวแปลกๆขนาดนี้ เศร้าฉีไห่ไม่เข้าใจ ผม เจียงเฟิงคับข้องใจ ผมยังคิดว่าพี่ควรใคร่ครวญดีๆถ้าพี่ไม่บอกพี่สะใภ้แล้วพี่สะใภ้เกิดแต่งงานใหม่ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับ พี่สะใภ้แสนดีปานนั้นพี่ไห่ตายไปแล้วแต่ยังคงช่วยเลี้ยงดูเด็กๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเธอ เป็นคนที่ดีมากเลยนะ ถ้าพลาดไปจะเสียดายชั่วชีวิต พี่ไห่ทุกคนไม่ใช่คนโง่ รู้ว่าพี่สะใภ้เป็นคนดีแน่นอนว่าต้องเล็งพี่สะใภ้กัน มีบางคนมาสู่ขอพี่สะใภ้แล้วด้วยเห็นว่าเป็นคนขับรถโดยสารในตัวอำเภอ คนในหมู่บ้านพี่ล้วนบอกกันว่าคุณสมบัติดีถ้าไม่เพราะพี่สะใภ้ยังลืมพี่ไม่ได้ ตอนนี้พี่สะใภ้คงจะแต่งงานใหม่ไปแล้วนะ คงถึงขั้นมีเด็กในท้องไปแล้ว เจียงเฟิงรู้ซึ้งถึงอารมณ์ที่เรียกว่าฮ่องเต้ไม่ร้อนใจแต่ขันทีร้อนใจ หรือความรู้สึกที่ว่าแค้นใจที่ไม่อาจหลอมเหล็กให้เป็นเหล็กกล้าอะไรเทือกนั้นแล้ว เศร้าฉีไห่ได้ยินแล้วก็ลอบตกตะลึง มีคนมาสู่ขอมู่จิงเจ๋อ ถึงกับเป็นคนขับรถโดยสารแล้วยังเป็นคนในเมือง คุณสมบัติดีถึงขนาดนี้มู่จิงเจ๋อยังไม่ยอมแต่งงาน เธอไม่ได้ตกลงจริงเหรอ เศร้าฉีไห่อดถามให้แน่ใจอีกครั้งไม่ได้ ไม่ได้ตกลงพี่สะใภ้รักพี่ลึกซึ้งมากจริงๆครับ เจียงเฟิงนึกว่าเขาร้อนรนแล้ว พี่ไห่พี่จะต้องทนุถนอมพี่สะใภ้ให้ดีนะ พี่สะใภ้ไม่ตกลงเพราะพี่แน่นอนว่าจะต้องกดดันมาก ถ้าเกิดว่ามีคนมาสู่ขออีกแล้วมีคุณสมบัติดีกว่าคนก่อน คนก็ดีสุดท้ายพี่สะใภ้ถูกบังคับให้แต่งงานใหม่แล้วจะทำยังไงกันดี เซ่าฉีไห่มองท่าทางร้อนใจของเจียงเฟิงแล้วก็กลืนคำพูดที่อยากจะพูดว่า ถ้าเธออยากแต่งงานใหม่นั่นก็ช่วยไม่ได้กลับลงท้องไป เจียงเฟิงไม่รู้ว่าเขากับมู่จิงเจ๋อแต่งงานกันในช่วงเวลาสั้นๆเดิมทีก็ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อกันยิ่งไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆเจียงเฟิงร้อนใจแทนเขาเพราะกลัวว่ามู่จิงเจ๋อจะแต่งงานใหม่นั่นก็เป็นเรื่องปกติ ทว่าถ้อยคำพวกนี้เขาบอกเจียงเฟิงไม่ได้ คืนนั้นเซ่าฉีไห่นอนไม่หลับ เขาบอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับการกระทำของเจ้าหลานนั่นเท่ากับโกหก เธอเป็นแม่บังเกิดเกล้าของเขาเลยนะ และสิ่งที่เขาวางไม่ลงมากที่สุดก็คือพวกลูกๆของเขาเขาคิดถึงเด็กๆมากเหลือเกิน วันนี้ไม่รู้เพราะเจียงเฟิงพูดถึงมู่จิงเจ๋อเยอะหรืออย่างไรในสมองเขาถึงเอาแต่คิดถึงมู่จิงเจ๋อคนนั้นมากที่สุด ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรถึงได้เปลี่ยนไปถึงขั้นอยู่ดูแลเด็กๆต่อ หรือจะเป็นอย่างที่เจียงเฟิงพูด ว่าเธอชอบเขามาก แค่แค่ เซ่าฉีไห่หน้าร้อนเผาในใจคิดว่าถ้ามู่จิงเจ๋อไม่แต่งงานใหม่รอให้เขากลับบ้านแล้วเขาจะไม่ทำให้เธอลำบากใจแน่นอน เมื่อคิดแบบนี้แล้วภายในใจเขาก็เริ่มร้อนรนเห็นทีควรต้องเร่งมือจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นหากเธอแต่งงานใหม่ไปจริงๆแล้วจะทำยังไงดี พอเซ่าฉีไห่ตระหนักว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ก็ตีหน้าขึงเขาไม่ได้ร้อนใจเขาห่วงลูกๆต่างหาก เงินเบี้ยเลี้ยงส่วนใหญ่หลังเซ่าฉีไห่ปลดประจำการถูกใช้ช่วยเหลือเพื่อนทหารด้วยกัน ถึงเขาจะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่ได้พิการ จึงยกตำแหน่งงานที่ทางกองทัพจัดหาให้ให้คนที่ลำบากมากกว่า ส่วนตัวเขาตัดสินใจว่าจะสร้างธุรกิจของตัวเอง เหล่าสหายล้วนเชื่อมั่นในตัวเขาขอมาร่วมงานกับเขาต่อ พวกเขาเริ่มต้นเปิดเป็นบริษัทขนส่งเล็กๆเพราะมาตรฐานในการทำงานดีราคาไม่แพงธุรกิจจึงไปได้ดีเริ่มมีคนรู้จักและใช้บริการในวงกว้าง แต่นั่นก็เหมือนดาบสองคมธุรกิจของพวกเขาเริ่มไปขัดแข้งขัดขากลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างเลี่ยงไม่ได้ หากเป็นแค่อันธพาลในท้องถิ่นพวกเขาย่อมไม่กลัวอยู่แล้ว ทว่าดูเหมือนกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้จะถึงขั้นมีกองกำลังทั้งยังไม่คิดจะปล่อยพวกเขาไป ภายหลังจึงเกิดเหตุร้ายแรงขึ้น เพราะเรื่องราวยังไม่จบและยังมีอันตรายซ่อนอยู่เซ่าฉีไห่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ได้สติ ข่าวการตายของเขาจึงถูกส่งกลับไปที่บ้าน พวกเขาจำต้องฝืนใจทำหากให้พวกนั้นคิดว่าเซ่าฉีไห่ตายไป จะยิ่งปลอดภัยกว่า ซึ่งในเวลานั้นเขาก็เกือบตายจริงๆหมอบอกว่าไม่มีทางช่วยแล้ว ไม่คิดว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ เขาฟื้นขึ้นมาโดยไม่มีใครคาดคิด ทว่าต่อให้รอดมาได้หากยังขจัดอันตรายได้ไม่หมดสิ้นเขาก็ยังไม่อาจกลับบ้านได้ บทที่สามสิบสอง ติวหนังสือ ทางด้านหมู่บ้านต้าตงย่อมไม่มีใครรู้ว่าเซาฉีไห่ยังมีชีวิตอยู่ วันรุ่งขึ้นผู้อำนวยการโรงเรียนให้คำตอบเรื่องที่เซาตงกับเซาซีอยาก เรียนข้ามชั้นปี ถ้าทำเกรดได้ดีคะแนนสอบดีมากทุกด้าน ก็สามารถเรียนข้ามชั้นได้ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาของพวกเธอไม่ใช่การสอบชั้นประถมสองถ้าพวกเธอข้ามชั้นไปเรียนประถมสามก็จะต้องเรียนของประถมสามเลยทันที ปัญหาอยู่ที่ประถมสามผ่านไปหนึ่งเทอมแล้วเทอมนี้ก็เรียนไปได้สักพักแล้วพวกเธอจะตามทันเหรอ ถ้าเรียนตามประถมสามไม่ทันข้ามชั้นไปก็ชดเชยไม่ได้ที่จริงแล้วผู้อำนวยการค่อนข้างห่วงนักเรียน ตามปกติแล้วพวกเราไม่แนะนำให้ข้ามชั้นเรียนเพราะครูไม่เพียงแต่ให้ความรู้ตามหนังสือยังสอนเรื่องอื่นๆด้วย เซาตงเซาซีเห็นด้วยกับประโยคแรกแต่พอได้ยินประโยคสุดท้ายพวกเขายิ่งทำท่าพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะว่าจางเฟยสอนแต่ตามเนื้อหาในตำรา คำพูดอันนี้ของผู้อำนวยการทำให้พวกเขายิ่งมุ่งมั่นกว่าเดิม ผลสรุปเมื่อหารือกันแล้วคือการสอบข้ามชั้นจะจัดสอบก่อน ถ้าพวกเขาสอบได้คะแนนดีก็จะพิจารณาอีกทีว่าพวกเขาควรได้ข้ามชั้นหรือไม่ แต่หลักๆยังต้องดูว่า พวกเขาจะตามเนื้อหาของประถมสามทันไหม สุดท้ายเศร้าตรงพูดอย่างหาญกล้าว่าอย่างนั้นก็เอาข้อสอบระดับประถมสามเทอมหนึ่งมาทดสอบพวกเขาได้เลย ถ้าพวกเขาสอบผ่านค่อยให้พวกเขาเรียนข้ามชั้น เมื่อผู้อำนวยการเห็นว่าพวกเขามีความมุ่งมั่นยิ่ง หายากที่จะเจอเด็กที่ตั้งใจเรียนขนาดนี้เขาจึงตกลงว่าจะเก็บไปพิจารณา การสอบเพื่อเรียนข้ามชั้นจัดขึ้นในอีกสองสัปดาห์ให้หลังระหว่างนี้อนุญาตให้เศร้าตงเศร้าซี่ทวนเนื้อหาด้วยตัวเองพวกเขาไม่ต้องเข้าเรียนในชั้นของจางเฟย ถ้าพวกเขาไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามครูคนอื่นได้ผู้อำนวยการยังจะช่วยสอนพวกเขาด้วยตัวเอง การศึกษาความรู้ระดับประถมสามเทอมแรกให้จบภายในสองสัปดาห์นักเรียนคนอื่นคงพูดว่าเป็นไปไม่ได้แน่แต่เศร้าตงเศร้าซีกลับยอมรับอย่างยินดี มู่จิงเจ๋อเองก็ไม่คัดค้าน เธอเชื่อว่าพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเรียน หลังจากวันที่ทำข้อตกลงกันเศร้าตงเศร้าซีก็เริ่มเปิดหนังสือระดับประถมสามที่ผู้อำนวยการให้มาศึกษาเองทันที มู่จิงเจ๋อรู้สึกว่ายังไงเธอก็จบปริญญาตรีเรียนหนังสือได้ไม่เลวตำราประถมสามไม่เป็นปัญหา จึงถามพวกเขาว่าอยากให้เธอช่วยไหม เศร้าตงลังเลอยู่เสี้ยวนาทีจึงค่อยพยักหน้า ได้ครับ เจ้าของร่างเรียนสู้มู่เสวี่ยไม่ได้และไม่ได้จบชั้นมัธยมปลายแต่ดีร้ายยังไงก็ผ่านมัธยมต้นมาแล้วให้เธอลองดูแล้วกัน นึกไม่ถึงว่ามู่จิงเจ๋อจะเข้าใจทั้งหมดแล้วยังสอนดีมาก ดีกว่าจางเฟยมากนัก มู่จิงเจ๋อเคยเห็นการกวดวิชาเด็กราคาแพงในยุคปัจจุบันมาแล้วแล้วก็เคยสอนหนังสือพวกน้องๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าการติวหนังสือจึงทำได้สบายๆตอนแรกเศร้าตรงเศร้าซีประหลาดใจแต่ภายหลังก็ตั้งอกตั้งใจฟัง เศร้าหนานเสียวเป่ยเพิ่งห้าขวบแต่สุดท้ายก็ล้อมวงเข้ามาฟังด้วยอย่างสงบ เนื้อหายากเกินไปสำหรับพวกเขาแต่พวกเขาชอบฟังเสียงมู่จิงเจ๋อ รู้สึกว่าเธอเล่าน่าสนุกและฟังสบายๆมากเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน พวกเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเกินไปแล้วมู่จิงเจ๋อเกือบสงสัยว่าพวกเขาเป็นพวกอ่านผ่านตาครั้งเดียวไม่ลืมเลือน ในใจมู่จิงเจ๋อชื่นชมไม่เสียแรงที่เป็นวายร้ายระดับตัวพ่อเก่งกันจริงๆความสามารถในการเรียนรู้แบบนี้คนธรรมดาอย่างเธอคงได้แต่อิจฉาแล้ว เมื่อตกค่ำไร้ซึ่งแสงไฟพวกเขาจึงเรียนต่อไม่ได้ จึงใช้วิธีท่องบทกวีแทน บรรยากาศการเรียนรู้จึงเป็นไปด้วยดี จนถึงเวลานอนเสียวเป่ยเกาเท้าเล็กอวบอ้วน ขณะเอนตัวนอนก็ถามมู่จิงเจ๋อ น้าคะทำไมน้าไม่เป็นครูละน้าสอนดีเหมือนคุณครูเลย นี่ยังคงเป็นวิธีการถามอย่างอ้อมค้อมของเส้าเป่ยอันที่จริงเธอรู้สึกว่าครูยังสอนได้ไม่ดีเท่ามู่จิงเจ๋อเลย มู่จิงเจ๋อหลุดขำ ถ้าเสียวเป่ยชอบงั้นฉันจะสอนเธอทุกวันแต่ว่าฉันเป็นครูไม่ได้หรอกจ้า ทำไมไม่ได้คณะสอนดีขนาดนี้รู้เยอะแยะด้วย ในความคิดเสียวเป่ยคนที่สอนดีเป็นครูได้ทั้งหมด เป็นเพราะน้าจบแค่มัธยมต้น ก็เลยเป็นครูไม่ได้ คุณวุฒิเธอไม่เพียงพอแล้วก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู เธอบอกไม่ได้หรอกว่าชาติที่แล้วฉันเคยสอบได้ใบประกอบวิชาชีพนะให้ฉันสอนหนังสือสิ วันรุ่งขึ้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกคนยังคงนั่งเรียนกัน จากนั้นพวกเส้าตงก็ค้นพบว่ามู่จิงเจ๋อไม่เพียงสามารถสอนคณิตศาสตร์และภาษาจีนได้ดี แม้แต่ความรู้ด้านธรรมชาติแนวคิดทางจริยธรรมเธอก็สอนได้แล้วยังวาดภาพเป็นอีกด้วย เนื่องจากวิชาธรรมชาติและจริยธรรมไม่มีผลคะแนนสอบ ดังนั้นพวกครูจึงไม่สนใจสองวิชานี้เวลาถึงคาบสองวิชานี้ตามตารางเรียนก็จะให้นักเรียนศึกษาด้วยตัวเองไม่เคยเข้าสอน คนที่รักเรียนก็จะเปิดหนังสืออ่านส่วนคนไม่ชอบก็จะเล่นสนุกตามใจหรือไม่ทำไปเลย ไม่คาดว่ามู่จิงเจ๋อไม่เพียงสอนพวกเขาเล่าเรื่องต่างๆให้พวกเขารู้ นอกจากนี้ยังสอนความรักชาติเด็กๆเกิดความหวังน้อยๆในใจว่าต้องมีสักวันที่ พวกเขาจะได้ไปเห็นพระราชวังปักกิ่ง พวกเขายังได้ฟังเรื่องราวของทหารที่ปกป้องชาติยกชื่อเส้าฉีไห่ขึ้นมาพวกเขารู้สึกภาคภูมิใจมาก เมื่อก่อนพวกเขาตั้งตารอเลิกคาบเพื่อจะได้พักผ่อนแต่พอเป็นมู่จิงเจ๋อสอนกลับไม่อยากรู้สึกว่าเวลาผ่านไปชั่วพริบตาเอง มู่จิงเจ๋อบอกว่าต้องทำอาหารแล้วพวกเขาอิดออดอดตามป้วนเปี้ยนอยู่ข้างๆไม่ได้ช่วยเธอล้างมันฝรั่งแล้วก็แอบชวนคุยถามนู่นถามนี่ คนหมู่บ้านต้าตงส่วนใหญ่เคยออกไปไกลมากที่สุดคือตัวอำเภอไกลกว่านั้นก็ไม่รู้จักแล้ว ทั้งหมู่บ้านมีทีวีขาวดำเครื่องเดียวรับรู้โลกภายนอกน้อยมาก ครูไม่กี่คนเคยไปไกลที่สุดคือในเมืองใหญ่ไหนเลยจะเทียบได้กับมู่จิงเจ๋อที่มาจากยุคปัจจุบัน เธอเคยไปสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศหลายที่มีประสบการณ์มากกว่าคนหมู่บ้านต้าตงเปิดกว้างโลกทัศน์ให้เด็กๆ เด็กๆถามไม่หยุดหย่อนมู่จิงเจ๋อเห็นว่าพวกเขาสนใจก็เล่าเรื่องให้พวกเขาฟังมากมาย หลังกินอาหารเสร็จแล้วมู่จิงเจ๋อให้พวกเขาพักผ่อน เซาซีกลับถือสมุดภาพวาดประกอบที่เป็นของล้ำค่าของเขาเข้ามาอย่างกระอักกระอ่วน ขอให้มู่จิงเจ๋อช่วยวาดซ่อมแซมหน้าส่วนที่ขาดหายไป ฉันไม่ได้เรียนวาดรูปมาโดยตรงถ้าวาดไม่สวยเธออย่าว่าฉันล่ะ ผมไม่ว่าหรอก เซาซีพูดทันที มู่จิงเจ๋อวาดรูปตามคำบอกเล่าของเซาซีซ่อมแซมภาพอย่างง่ายๆ ช่วงบ่ายมู่จิงเจ๋อสอนพวกเขาเรื่องธรรมชาติเธอมีความรู้ด้านนี้ไม่น้อยเลย สอนเรื่องการขยายตัวของสารเมื่อเจอความร้อนและหดตัวเมื่อเจอความเย็น แรงโน้มถ่วงการลอยตัวเมื่ออยู่ในน้ำเนื้อหาครอบคลุมกว้างกว่า เศร้าหนานชอบมากอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่ามู่จิงเจ๋อสอนอะไรเขาล้วนเงี่ยหูฟังพอถูกจับได้ก็หันหน้าหนีทำไม่รู้ไม่ชี้ หลังจากมู่จิงเจ๋อบังเอิญจับได้ก็แอบขำในใจ เทพวิชาการท่านนี้ว่าที่ตัวพ่อในวงการวิจัยในอนาคตจะสนใจเรื่องพวกนี้มากก็เป็นเรื่องปกติ มู่จิงเจ๋อเห็นพวกเขาสนอกสนใจก็สอนมากกว่าเดิม สองวันผ่านไปอย่างว่องไวมู่จิงเจ๋อทำที่ประดับผมไปพลางสอนพวกเขาไปพลาง อดทอดถอนใจไม่ได้เลยว่าเวลาผ่านไปไวเหลือเกิน เด็กๆสนุกจนลืมฉู่ พวกเขาเดินตามล้อมหน้าล้อมหลังมู่จิงเจ๋อโดยไม่รู้ตัวไปแล้ว เหมือนกับพวกลูกเจี๊ยบตามขออาหารจากแม่ไก่ พอถึงวันจันทร์เศร้าหนานเศร้าเป่ยต้องไปโรงเรียนเด็กทั้งสองซึมกระทือ เร่งอยู่สองหนถึงค่อยออกจากบ้านกัน ถ้าหากเป็นไปได้พวกเขาอยากจะหยุดอยู่บ้านอยู่กับมู่จิงเจ๋อได้ความรู้มากกว่าอยู่ที่โรงเรียนอีก ทว่านั่นย่อมเป็นไปไม่ได้ กระทั่งตอนบ่ายเด็กสองคนกลับมาโดยมีคนตามหลังมาด้วยคือ มู่เสวีย บทที่สามสิบสาม ฉู่ป้าอ๋องฝืนน้าวธนู คนทั้งโรงเรียนล้วนพูดถึงจางเฟยกับเรื่องเศร้าตงเศร้าซีจะสอบข้ามชั้นเรียน มู่เสวียรู้สึกว่าสองวันมานี้สายตาของทุกคนที่มองเธอดูแปลกพิกล พอมาโรงเรียนก็ยิ่งรู้สึกได้ชัด ไม่เคยคิดเลยว่าความปรารถนาดีของเธอจะทำร้ายเศร้าตงเศร้าซี เธอทั้งกังวลและเสียใจ หลังจากชั่งใจอยู่ตลอดช่วงเช้ามู่เสวี่ยก็ตัดสินใจแน่วแน่ตามพวกเศร้าเป่ยกลับบ้าน คิดอาสาสอนพวกเขาทำความดีชดใช้ ช่วงนอกเวลาคาบสอนครูจะช่วยสอนให้พวกเธอเอง เธอพูดจบในใจรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นไม่น้อยแต่กลับคิดไม่ถึงว่าจะถูกปฏิเสธ ขอบคุณครูมู่มากครับ แต่ว่าพวกเราเรียนเองได้ มีน้าช่วยสอนให้พวกเราอยู่ไม่ต้องรบกวนครูหรอกครับ เศร้าตรงเป็นตัวแทนตอบปฏิเสธด้วยความสุภาพและเกรงใจ มู่เสวี่ยไม่เชื่อคำพูดของเขาแม้ครึ่งคำ มู่จิงเจ๋อจะสามารถสอนพวกเขาได้อย่างไรกัน ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเป็นครูได้ เธอคิดไปว่าพวกเด็กๆยังคงตำหนิเธอ พวกเขาจึงอ้างไปอย่างนั้น มู่เสวี่ยก้มหน้าเดินออกจากบ้านสกุลเศร้ารู้สึกเจ็บปวดหัวใจสลายมาก พอกลับถึงบ้านเห็นแม่เฒ่ามู่จึงเล่าความในใจให้ฟังด้วยตาแดงเรื่อ หนูไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เหมือนพวกเขาโกรธหนูเลย หนูเองก็เข้าใจพวกเขาจะโทษหนูก็ไม่แปลกหนูเพียงอยากไถ่โทษเท่านั้น แม่เฒ่ามู่ไม่ชอบเด็กพวกนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงรู้สึกปวดใจสงสารเธอ ถ้ามีใครจะโทษหลาน หลานก็ไม่ต้องสนใจพวกเขาสิ เรื่องนี้หลานไม่ผิดหลานแค่หวังดีมากเกินไป เธอกลด่ามู่จิงเจ๋อสองประโยคคิดด่าลามไปถึงหลี่เจาตี้กับมู่เถิงแต่เมื่อหันไปก็ไม่เจอคน คนทั้งสองออกไปขายซาลาเปาก่อนแล้ว นับตั้งแต่ทั้งสองขายซาลาเปาแม่เฒ่ามู่ก็ควบคุมพวกเขาไม่ได้อีก มู่เสวียนนิ่งเงียบมานานสองวันถังมั่วหลิงพยายามปลอบโยนเธอทว่าเธอยังคงรู้สึกแย่ สุดท้ายเขาจนปัญญาได้แต่มาหาที่บ้านสกุลเศร้า ถังมั่วหลิงมาบ้านสกุลเศร้าเป็นครั้งแรกพอเข้าไปก็เห็นบ้านที่แม้สะอาดสะอ้านแต่ก็ทรุดโทรมแล้วมองบ้านข้างกันซ้ำก็อดเลิกคิ้วไม่ได้ เขาทำท่าอย่างกับเป็นบ้านตัวเองเดินทอดน่องเข้าไป เรียนหนังสืออยู่หรือเรียนเข้าใจไหม เศร้าตรงพยักหน้าส่วนเศร้าซีอ้าปากถาม มีธุระอะไรเหรือครับ ทำไมพวกนายไม่ยอมให้มู่เสวี่ยติวล่ะ ตอนนี้เธอเสียใจมากนะ ถังมั่วหลิงพูดตรงเข้าประเด็น ฉันหวังว่าพวกนายจะยอม เศร้าซีเม้มปาก แต่พวกเราไม่จำเป็นต้องให้ติวจริงๆนี่ พวกนายยังโทษเธออยู่ชัดๆ ถังมั่วหลิงหัวเราะ อย่าดื้อหน้าไม่ง่ายเลยกว่าฉันจะทำใจยอมให้เธอมาช่วยพวกนาย พวกนายก็อย่าละเลยความดีของคนอื่นแบบนี้เลย พวกเราไม่ได้โทษเธอจริงๆ แต่พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องให้เธอสอนอีกคน พวกเรามีน้าคนเดียวก็พอแล้ว เซาซีตอบ ถังมั่วหลิงมุ่นคิ้ว ทำไมถึงได้ไม่รู้ประสาอย่างนี้นะ เขายกมือเขกหัวเซาซีทีหนึ่งเซาซีเจ็บจึงร้องลั่นออกมา สาเหตุที่เจ็บเพราะหัวเขาถูกกระแทกเมื่อเช้า ช่วงนี้เขาเหมือนถูกผีซ้ำด้ามพลอย เดิมทีเซาซีเป็นคนชอบไม้นวมไม่ชอบไม้แข็งอยู่แล้วเขาไม่ชอบกริยาของถังมั่วหลิง พอถูกเขาเขกหัวก็เลยโมโห หยุดนะ เขาปัดมือถังมั่วหลิงออกอย่างแรง ถังมั่วหลิงถูกตีก็หงุดหงิดบ้างแล้ว เจ้าเด็กคนนี้เป็นอะไรของนาย เขาพูดพลางจับมือเซ้าซีไว้ ปล่อยมือนะ เซ้าตงเห็นเข้าก็รีบขัดขวาง มู่จิงเจ๋อที่จูงมือเซ้าจงกลับมาถึงบ้านก็เห็นถังมั่วหลิงกำลังรังแกเด็กทั้งสอง อย่างนี้จะยอมได้ยังไง หยุดนะ ถังมั่วหลิงมีฝีมือแต่มู่จิงเจ๋อเองก็ไม่ได้เธอยังแรงเยอะหนึ่งคนล้มสิบคนได้ สามารถกดถังมั่วหลิงได้อย่างรวดเร็ว ปล่อยฉันนะ ถังมั่วหลิงถูกยั่วโมโหจนหน้าแดงซ่าน ไม่ปล่อย มู่จิงเจ๋อเพิ่งคิดจะถามว่าทำไมเขาต้องลงไม้ลงมือกับเด็กๆด้วยก็ได้ยินเสียงหวีดร้องสั้นๆ พอหันศีรษะกลับไปเห็นมู่เสวี่ยยืนตรงประตูข้าวของที่อยู่ในมือร่วงลงพื้น เธอจ้องมู่จิงเจ๋อกับถังมั่วหลิงเขม็งดวงตาทอแววผิดหวังระคนเจ็บปวด จากนั้นก็ชักเท้าวิ่งร้องไห้ออกไป มู่จิงเจ๋อร้องหือในใจ เธอทำตัวแปลกจังคิดแล้วก้มหน้าลงมองถังมั่วหลิง เธอเป็นอะไรไปหน้าหรือเห็นฉันตีนายก็เลยโมโหจนร้องไห้ แล้วทำไมไม่เข้ามาช่วยล่ะ นึกได้ว่าในนิยายมีพล็อตที่ถังมั่วหลิงตกอยู่ในอันตรายมู่เสวี่ยถลันเข้าไปรับมีดแทนเขาโดยไม่ห่วงอันตรายฉากออกจะซาบซึ้งตรึงใจ แต่ทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนเป็นสะบัดหน้าวิ่งหนีไปแล้วล่ะแถมยังร้องไห้ด้วย เธอน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เธอครุ่นคิดอยู่นานก็ยังไม่เข้าใจถังมั่วหลิงขบกรามแน่น เธอก็มองสิว่ากำลังอยู่ในท่าอะไร ท่าอะไรของนาย มู่จิงเจหย่อนคิ้วคำพูดพิลึกอย่างนี้ชวนให้คนมโนไปไกลนะ เธอแซะเขาพลางก้มหน้าลง มองถังมั่วหลิงที่อยู่ใต้ร่างเธอแขนขาของถังมั่วหลิงถูกเธอกดรวบเอาไว้ มู่จิงเจ๋อถึงค่อยเข้าใจเสียที อยู่ในท่านี้ไม่ค่อยดีจริงๆนั่นล่ะ ก็เพราะนายทำตัวไม่ดีไม่ใช่หรือไง มู่จิงเจ๋อปล่อยสองมือของถังมั่วหลิงที่ถูกรวบกดไว้แล้วลุกขึ้น เมื่อครู่เด็กๆยืนอยู่ด้านข้างถ้าจับคนทุ่มข้ามไหล่ต้องใช้พื้นที่กว้างจึงไม่เหมาะเธอกลัวว่าเด็กๆจะบาดเจ็บสุดท้ายได้แต่กดเขาลงไปให้ยอมจำนน เธอจำได้ว่าบอกให้พวกเด็กๆหลบไปอยู่ด้านข้างเพื่อไม่ให้โดนลูกหลง เลยไม่ได้สนใจท่าทาง ถังมั่วหลิงตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาเมื่อสำรวจข้อมือที่เป็นรอยแดง สีหน้ายิ่งซีดสลับเขียว โกรธที่ตัวเองถูกผู้หญิงกดแล้วยังอยู่ในท่าน่าอาย สลับบทบาทกันหมดแล้วไม่ควรเป็นอย่างนี้สิ สมควรเป็นเขากดมู่จิงเจ๋อต่างหากเขาเพิ่งคิดเสร็จถึงได้นึกขึ้นได้ เดี๋ยวนะเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย ถังมั่วหลิงหน้าแดงซ่าน ยุคนี้ยังอนุรักษ์นิยมแม้ว่าเขากับมู่เสวี่ยเป็นคู่รักกันแต่นอกจากจับมือกันสองครั้งอย่าได้พูดถึงอย่างอื่นเลย ผลสุดท้ายวันนี้กลับถูกมู่จิงเจ๋อกดทับทั้งตัว เขาเขินอายจนกลายเป็นโกรธ เธอยังเป็นผู้หญิงอยู่หรือเปล่าฉันเคยช่วยเธอคราวที่แล้วนะ แต่เธอทำกับฉันแบบนี้ มู่จิงเจ๋อ คราวก่อนนายบอกว่าใช้ซาลาเปาตอบแทนบุญคุณแล้วไม่ใช่เหรอ อีกอย่างเป็นเพราะฉันเห็นนายตีเด็กๆหรอก ใครตีเด็กกันเป็นพวกเขาที่ตีฉันแบบไม่มีเหตุผลต่างหาก ถังมั่วหลิงเห็นเสียวเป่ยก็ยิ่งโมโหกว่าเดิม คราวก่อนถ้าไม่ได้รถฉันตอนนี้เธอยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย เธอยังกล้ากัดฉันอีก แม่หนูน้อยคนนี้นี่อาศัยช่วงชุลมุนแอบเอาฟันน้อยๆมางับเขา ถ้าไม่เพราะเขาหลบทันคงถูกกัดที่เอวไปแล้ว ก็คุณรังแกพี่ชายหนู มู่จิงเจ๋ออยู่ด้วยเศร้าเป่ยไม่กลัวเขาเลยสักนิด ถังมั่วหลิงยังคิดอยากพูดบางอย่างต่อแต่เมื่ออยู่ต่อหน้ามู่จิงเจ๋อเขารู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเอามากๆใจพะวงตามมู่เสวี่ยที่วิ่งออกไป จึงได้แต่วิ่งตามไปก่อน มู่จิงเจ๋อถ้าเสียวเสวี่ยเข้าใจผิดฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่ มู่จิงเจ๋อ ฉันไม่ได้ตั้งใจ พูดไปแล้วเธอน่าจะถามว่าเขามาทำไมก่อน เพราะมู่เสวี่ยถังมั่วหลิงถึงได้จากไปดูท่าแล้วเรื่องลงไม้ลงมือน่าจะเป็นการเข้าใจผิดเธอจำต้องเดินตามไป มู่เสวี่ยโมโหจนร้องให้อยู่ในห้องถังมั่วหลิงมาแล้วก็ไม่ยอมเปิดประตู ท้ายที่สุดมู่จิงเจ๋อเดินไปหา เห็นถังมั่วหลิงร้อนใจเหมือนกลัวว่ามู่เสวี่ยที่อยู่ข้างในจะทำเรื่องขาดสติ มู่จิงเจ๋อคิดว่าเธอควรทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย ฉันช่วยนายพังประตูแล้วกัน ถังมั่วหลิง เขาทำหน้างุนงง มู่จิงเจ๋อตั้งท่าจะล้มประตูข้างหน้าแล้ว มู่เสวี่ยเธอหลบไปนะอย่ายืนอยู่หลังประตู ฉันจะพังประตูเข้าไปแล้ว ชั่วขณะที่มู่จิงเจ๋อเกือบจะพังประตูอีกครั้งมู่เสวี่ยก็เปิดประตูออกมา สาวงามร้องให้ดั่งดอกสาลี่ต้องหยาดพิรุณในตาแดงเรื่อดูแล้วน่าสงสารมาก ถังมั่วหลิงปวดใจมู่เสวี่ยกลับไม่สนใจมองแต่มู่จิงเจ๋อ ตั้งแต่เด็กเธอแย่งเสื้อผ้าฉันไปตั้งเยอะแล้วยังแย่งเศร้าฉีไห่ไปอีก มาตอนนี้เธอก็ยังจะแย่งถังมั่วหลิงด้วย ขอแค่เป็นข้าวของของฉันเธอก็อยากแย่งไปทั้งหมดเลยเหรอ มู่จิงเจ๋อ ไม่ใช่เธออย่าเข้าใจผิดนะฉันไม่ได้จะแย่งถังมั่วหลิงเมื่อครู่เป็นเรื่องเข้าใจผิด ฉันจะ ยังจะเข้าใจผิดอะไร ฉันเห็นกับตาต่อหน้าเด็กๆเธอยังกล้าทำ เธอพูดคำว่าขืนใจไม่ออกแต่ภาพฉากนั้นทำให้สะเทือนอารมณ์สาวโสดมาก อาจจะพูดได้ว่า มันทำให้เธอตกใจขวัญเสียและพลิกคว่ำมุมมองทั้งสามของเธอ เธอรู้สึกว่ามู่จิงเจ๋อแต่ต้องถังมั่วหลิงไปแล้ว ระหว่างเธอกับเขาอย่างมากก็แค่เคยจับมือกันแต่มู่จิงเจ๋อล่ะทำอย่างนั้นกับเขาไปแล้ว มู่เสวี่ยเหลือบมองถังมั่วหลิงด้วยสายตาซับซ้อนทีหนึ่งรู้สึกว่าเขาสกปรกอย่างบอกไม่ถูก